นะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับที่จัดงาน นี้ขึ้นมานะครับ ขอบคุณที่นึกถึงผลิตโชคตลอดเวลาเลยนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอบคุณ PFC ด้วยครับ ถ้าเกิดผมไม่มีพวกคุณเนี่ยผมก็คงไม่ได้มาถึงขนาดนี้นะครับ ก็ได้รับรางวัลนี้แล้วนะครับ ก็สัญญากับทุกคนว่าเดี๋ยว จะตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็เป็นสามีที่ดีด้วยครับ ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับแล้วก็ผลิตโชคนะครับผม แล้วก็ขอบคุณนะครับผม